สวัสดีครับ มีเรื่องการนำฟังก์ชันไปใช้นะครับ ในสถานการณ์นี้เป็นเกี่ยวกับการก่อสร้าง construction นะครับ มีรั้วยาว 100 เมตร แล้วก็เราต้องการนำรั้วที่ยาว 100 เมตรเนี่ยเอามาล้อมเป็นคอกสัตว์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ลองวาดรูปดู สีฟ้าๆนี่คือรั้วที่ยาวทั้งหมด 100 เมตร เราต้องการมาล้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้ x เนี่ยแทนความกว้างของคอก ตรงนี้ x ดังนั้นตรงนี้ก็ x ด้วยนะครับ แล้วก็ให้แสดงฟังก์ชันที่ก่อนจะไปฟังก์ชันเนี่ยก็ต้องรู้ด้านยาวก่อนนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของพื้นที่เนี่ยพื้นที่เกิดจากกว้างคูณยาวนะครับ ก็ในความเป็นจริงแล้วถ้ารั้วยาว 100 เมตรเนี่ยก็ต้องแบ่งมาเป็นด้านกว้างด้วยนะครับ ด้านกว้างเนี่ยสองด้านเนี่ยก็ต้องเท่ากัน ความยาวของด้านกว้างถ้าจะยาวจาก 100 แบ่งเป็น 2 ส่วน ก็คือเต็มที่คือได้ 50 นะครับ แต่ว่าก็จะยาว 50 ไม่ได้อีก เพราะว่าถ้ายาวทั้ง 2 ด้าน 50 ก็จะไม่มีความเหลือให้เป็นด้านกว้าง เพราะฉะนั้นด้านยาวเนี่ยก็ต้อง 50 ลบไป x นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ x เป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกัน 50 ลบ x นะครับ เราก็จะได้ความยาวกับความกว้างมาละ ทีนี้ข้อแรก ถ้าให้ x แทนความกว้างของคอกให้แสดงฟังก์ชันพื้นที่ ฟังก์ชันนี้ให้เป็นรูป ax นะครับ พื้นที่เนี่ย พื้นที่หรือสัญลักษณ์ก็คือ ax เนี่ย พื้นที่เกิดมาจากกว้างคูณยาวนะครับ ในที่นี้กว้างก็คือ x คูณยาวก็คือ นี่คือหมายคูณนี่ x นะครับ คูณยาวคือ 50 ลบ x คูณกันก็จะเป็น x คูณกับ 50 ก็เป็น 50x ลบ x กำลังสองนะครับ ก็จะได้ฟังก์ชันออกมาแล้ว ax เท่ากับ 50x ลบ x กำลังสองแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่คือข้อแรก ข้อ 2 บอกว่าโดเมนของฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ 50x ลบ x กำลังสองโดยปกติแล้วถ้ามีรูปแบบนี้โดเมนก็เป็นจำนวนจริงก็คือเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว อันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะครับ ไม่สามารถเป็นลบได้เพราะว่าเป็นความยาวของรั้ว รั้วเป็นลบไม่ได้นะครับ ค่าติดลบไม่ได้เป็นศูนย์ก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นค่า x เนี่ย ค่า x ค่าตรงนี้นะครับ เป็น ต้องมากกว่า 0 นะครับ เราก็เอาไป ใช้อันนี้ไปคิด 50 ลบ x เอาไปใช้ 50 ลบ x เจ้า 50x ลบ x กำลังสองเนี่ยต้องมากกว่า 0 นะครับ เราก็คิดต่อ x ดึง x ออกมานะครับ ก็จะได้ 50 ลบ x มากกว่า 0 แล้วก็จะมีค่าวิกฤตอยู่ 2 ค่านะครับ ก็คือ x เท่ากับ 0 อันหนึ่ง แล้วก็ 50 ลบ x เท่ากับ 0 อันหนึ่ง นี่จะหาค่าวิกฤตนะครับ ก็ได้ลบ x เท่ากับลบ 50 ส่วน x เท่ากับ 50 นำค่าวิกฤตนี้ไปเขียน ลงในเส้นจำนวนนะครับ 0 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 50 แล้วดูว่าค่า x เนี่ยอยู่ในช่วงไหนที่ใช้ได้นะครับ เป็น 51 ได้ไหม เป็น 51 จะได้อะไร 51 คูณกับ 50 ลบ 51 ตรงนี้ก็ได้ 51 คูณกับลบ 1 ซึ่งได้เท่ากับลบ 51 มากกว่า 0 ไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้ไม่ได้ ช่วงนี้ใช้ไม่ได้ เป็น 50 ได้หรือเปล่า ในความเป็นจริง ความยาวเนี่ยความกว้างเนี่ยเป็น 50 ได้หรือเปล่า ใช้ ไม่ได้นะครับ เป็น 50 ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิด 50 ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตรงนี้ก็ในวงกลมไว้ 50 ก็ไม่ได้ น้อยกว่า 50 ได้หรือเปล่า เช่น 49 ดู 49 50 ลบ 49 ก็เป็น 49 คูณกับ 50 ลบ 49 ได้ 1 ก็ได้ 49 49 มากกว่า 0 จริงไหมจริง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้ได้ นะครับ เป็น 0 ได้ไหม อย่างที่เราทราบความยาวของด้านเนี่ยเป็น 0 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้ไม่ได้ เป็นลบแน่นอนใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าโดเมนของฟังก์ชันก็คือต้องอยู่ในช่วงนี้ก็คือ x เนี่ย ต้อง มากกว่า 0 และก็น้อยกว่า 50 นะครับ ก็เป็นการหาค่าโดเมนของฟังก์ชันนี้ออกมาได้แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าทบทวนนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยฟังก์ชันที่เป็นรูปง่ายๆแบบนี้โดเมนก็จะเป็นจำนวนจริง แต่ว่าเนื่องจากอันนี้ เป็นสถานการณ์จริงนะครับ เราต้องพิจารณาความเป็นจริงด้วยว่าเป็นศูนย์ได้ไหมเป็นลบได้หรือเปล่านะครับ โอเค สวัสดีครับ